แนวหน้าออนไลน์สกู๊ปประชามติรัฐธรรมนูญไร้หลักประกันพฤติกรรมบ่งชี้เจตนา วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นมากกว่าวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะในวันเดียวกันประชาชนยังต้องตัดสินใจต่อคำถามสำคัญอีกเรื่อง คือเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับคำถามในบัตรมีเพียงประเด็นเดียวไม่มีรายละเอียดไม่มีเงื่อนไขและไม่มีการระบุขอบเขตว่าอะไรอยู่ในกรอบและอะไรอยู่นอกกรอบการตัดสินใจเช่นนี้ไม่ได้กระทบเฉพาะรัฐบาลชุดใดชุดหนึ่งแต่กระทบโครงสร้างประเทศในระยะยาว เพราะรัฐธรรมนูญคือกติกาสูงสุดที่กำหนดความสัมพันธ์ของอำนาจ การทำงานของสถาบัน และทิศทางการเมืองโดยรวม การขอให้ประชาชนลงคะแนนเห็นชอบ โดยยังไม่รู้ว่ากระบวนการจัดทำใหม่จะพาไปไกลเพียงใด จึงเป็นการขอความไว้วางใจในระดับที่สูงมาก ความกังวลของสังคมจำนวนมากมุ่งไปที่หมวด 1 และหมวด 2 ของรัฐธรรมนูญ หมวด 1 เป็นบททั่วไปที่กำหนดตัวตนของประเทศอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยหมวดนี้คือกรอบใหญ่ที่นิยามรัฐไทยทั้งหมด หมวด 2 ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการกำหนดสถานะความคุ้มกันและบทบาทตามรัฐธรรมนูญ เป็นโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันหลักกับรัฐสมัยใหม่ไม่ใช่ประเด็นเชิงนโยบายหรือเรื่องบริหารทั่วไป 2 หมวดนี้จึงเป็นรากฐานของประเทศและเป็นเหตุผลที่ทำให้สังคมจับตาการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เป็นพิเศษ บนเวทีการเมืองพรรคการเมืองส่วนใหญ่พยายามแสดงจุดยืนว่าจะไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 แต่ภาพดังกล่าวเปลี่ยนไปบนเวที Nation Election 2569 เมื่อมีเพียงคนเดียวที่มายกมือแสดงจุดยืนนั่นคือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคส้มและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคส้มคำอธิบายที่ตามมาคือไม่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราหรือทั้งฉบับก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองได้เพราะตัวบทรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วเหตุผลนี้อาจฟังดูมั่นคงในเชิงกฎหมายแต่ในทางการเมืองกลับไม่ช่วยลดความกังวลของสังคมประสบการณ์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าการเมืองไม่ได้เดินตามตัวบทอย่างตรงไปตรงมาเสมอการตีความและการใช้อำนาจขึ้นอยู่กับผู้ถืออำนาจในแต่ละช่วงเวลาการยืนยันว่าแก้ไม่ได้ในวันนี้จึงไม่ใช่หลักประกันว่าแนวคิดจะไม่ถูกผลักดันหากเงื่อนไขทางการเมืองเปลี่ยนไปในวันหน้าประเด็นจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวบทรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างไรแต่อยู่ที่ว่าหากพรรคส้มได้อำนาจรัฐครบมือใครจะรับรองได้ว่าการจัดการต่อหมวด1และหมวด2จะไม่เปลี่ยนไปตามแนวคิดทางการเมืองของพรรคความกังวลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆหากเชื่อมโยงกับแนวคิดและท่าทีในอดีตของกลุ่มการเมืองเดียวกันพรรคส้มสืบทอดฐานความคิดมาจากพรรคก้าวไกลที่เคยมีจุดยืนต่อการแก้ไขมาตรา 112 แม้มาตราดังกล่าวอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาแต่รัฐธรรมนูญเองก็มีบทบัญญัติว่าด้วยสถานะและบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเป็นระบบการแยกสองเรื่องออกจากกันโดยสิ้นเชิงจึงไม่ใช่สิ่งที่สังคมรู้สึกว่าเชื่อได้ง่ายท่าทีการไม่ยกมือในประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดที่ถูกอ่านว่าเป็นท่าทีทางการเมืองไม่ใช่เรื่องเชิงสัญลักษณ์แต่เมื่อผู้นำพรรคเลือกวางตัวเช่นนั้นภาพรวมของพรรคย่อมถูกตั้งคำถามตามไปด้วยพรรคส้มอธิบายว่าความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อประชามติไม่ได้ทำให้หมวด1และหมวด2เปลี่ยนแปลงแต่ความไว้วางใจของสังคมไม่ได้เกิดจากการอ้างข้อจำกัดของกฎหมายเพียงอย่างเดียวหากเกิดจากความชัดของท่าทีและความสม่ำเสมอของการกระทำเมื่อสัญญาณที่ส่งออกมา ยังไม่ตรงและชัดความกังวลย่อมไม่หายไปนอกเหนือจากโครงสร้างประเทศการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับยังต้องใช้งบประมาณจำนวนมากตั้งแต่การตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญกระบวนการรับฟังความคิดเห็นไปจนถึงการทำประชามติหลายครั้งภาระเหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงที่ประเทศยังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจและภาระการคลังอย่างต่อเนื่องคำถามจึงอยู่ที่ความจำเป็นในเมื่อรัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ได้เป็นกติกาที่แก้ไขไม่ได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีการแก้ไขเป็นรายมาตรามาแล้วกรณีการปรับระบบเลือกตั้งจากบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าการแก้เฉพาะจุดสามารถทำได้จริงข้อเท็จจริงที่ไม่อาจมองข้ามคือพรรคที่ได้รับประโยชน์จากการปรับระบบเลือกตั้งครั้งนั้นมากที่สุดคือพรรคส้มเองสิ่งนี้สะท้อนว่าการแก้ไขแบบรายมาตราไม่ใช่ทางตันและไม่จำเป็นต้องรื้อทั้งฉบับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะด้านเมื่อยังมีทางเลือกที่ลดความเสี่ยงการเร่งเดินไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับจึงถูกตั้งคำถามว่าเป็นความจำเป็นของประเทศหรือเป็นแรงผลักทางการเมืองของบางพรรคการเปิดทุกประเด็นพร้อมกันโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นหัวใจของรัฐย่อมเพิ่มความไม่แน่นอนในระดับที่ประเทศไม่จำเป็นต้องรับเมื่อพิจารณาบริบททั้งหมดทางเลือกที่มีน้ำหนักและรับผิดชอบมากที่สุดในเวลานี้คือไม่เห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับการไม่เห็นชอบไม่ใช่การปฏิเสธการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เป็นการปฏิเสธกระบวนการที่ยังขาดหลักประกันเพียงพอสำหรับความเสี่ยงระดับประเทศการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังสามารถเดินหน้าได้ผ่านการแก้เป็นรายมาตราภายใต้การตรวจสอบของสังคมและไม่กระทบโครงสร้างประเทศพร้อมกันทั้งหมดเมื่อท่าทีของพรรคส้มยังทิ้งพื้นที่ให้เกิดข้อกังวลและคำอธิบายที่มีอยู่ไม่สามารถยืนยันเจตนาทางการเมืองในอนาคตได้การไม่เห็นชอบจึงเป็นทางเลือกที่มีเหตุผลกว่าประชามติวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 จึงไม่ใช่คำถามว่าต้องการเปลี่ยนประเทศหรือไม่แต่เป็นคำถามว่าจะยอมให้ประเทศเดินเข้าสู่กระบวนการเขียนกติกาใหม่ทั้งเล่มภายใต้เงื่อนไขที่ความไว้วางใจยังไม่เกิดหรือไม่และคำตอบที่ชัดเจนในเวลานี้คือไม่เห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับทีมข่าวแนวหน้าออนไลน์